สวัสดีครับผมครูแดนมวยท่าเสาพระยาพิชัยดาบหักครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์แฮมครับ
ผมวันนี้อาจารย์แดงอาจารย์แฮมนะครับก็กลับมาพบกับ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับครูแฮมกับครูแดนก็จะมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่า FC ขอเข้ามาคือขอท่า ปักษาแหวกรังหน่อยนะครับปักษาแหวกรังจริงๆมันเป็นแม่ไม้มวยไทยท่าที่2คือถ้าตามตำราของยศเลืองสาเนี่ยเขียนไว้เนี่ยก็บอกว่าเป็น ท่าแม่ไม้ในการรับไม้ครูในการรับวงในเป็นการรับหมัดนะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ก็จะเหมาะสำหรับคู่สู้ที่ต่อยเหวี่ยงนะครับดูนะครับสมมติก็ต่อยเหวี่ยงมาครับ ครับ ลักษณะป้องกันอย่างนี้นะป้องกันวงในครับครับนะครับป้องกันลักษณะประมาณนี้นะครับปุ๊บครับ สังเกตว่าครูแดนจะก้าวเท้าไปด้วยเวลานี้ก้าวเท้าเฉียงเพื่อเบนแรงแต่ว่าในกรณีที่ฉุกเฉินเขาพุ่งเข้ามาเหวี่ยงหาเราเลยโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเราไม่จำเป็นต้องก้าวเพราะเราก้าวไม่ทันใช่ไหมครับเราก็จะใช้หลักการของการใช้ท่าปักษาแหวกรังเข้ามารับ ลักษณะประมาณนี้ครูแฮมถงมาสมมติอย่างนี้ปุ๊บมาครับปุ๊บปั๊บเราย่อเลยเห็นไหมครับรับแรงอยู่เงี้ยอยู่งี้ปุ๊บครูแฮมเข้ามาปั๊บ เห็นครับมันฉุกเฉินเห็นไหมฉุกเฉินเพราะเราไม่ได้ทันได้ตั้งตัวแต่ว่าถ้าเป็นหมัดตรง รับหมัดตรงได้ไหมได้สมมติครูแฮมต่อยหมัดตรงมา เราต้องก้าวออกสังเกตนะครับเส้นกลางกายครูแฮมต่อยมาครับนี่คือเส้นตรงกลางกายที่เขาจะต่อยเราฉะนั้นวิธีการคือเราต้องก้าวเฉียงครับ นะครับใช้มือ ดันป้องกัน ผมบอกว่าไม้นี่เป็นไม้ป้องกันไม่ใช่ไม้โจมตีแต่ว่า เวลาฝึกเราก็จะแฝงการโจมตีไปด้วยเพื่อให้เกิด เรารับและลุกไปในตัวอันนี้ผมจะสอนลูกศิษย์เสมอนะครับรับและลุกไปในตัวหมายความว่ายังไงคุณสู้ต่อยหมัดเวียงมาสมมตินะเวียงมานะครับเราใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ในการที่จะเข้านะครับเวลาเข้าต้องเข้ามั่นคงนะครับครับโบราณจริงๆบางคนถามว่าเวลาเข้าไปแล้วเราไม่กลัวหมัดซ้ายเขาเหรอ ถ้าเราคิดจะเข้าเราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเขาต่อยเวียงมาเนี่ยเขาจะต่อยซ้ายแต่สมมติต่อยซ้ายเนี่ยมือเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่ประเด็นคืออะไรครับเวลาที่ผมบอกว่าถ้ามันจะต่อเนื่องคือท่านี้เราแนะนำท่าปักษาแหวกรังแต่ว่าถ้าเวลาเราจะเข้าใช้งานเนี่ยมันต้องต่อ1 2 3 4ไปจนคู่ต่อสู้สิ้นสภาพเราจะไม่ใช่ออกแค่นี้ ต่อยมาปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บแล้วปั๊บ กด โบราณจะเป็นแบบนี้คือจะไม่ใช่ว่าแค่นี้ป้องกัน นะครับแต่ว่าสำหรับการป้องกันฉุกเฉินที่เป็นไม้ รับวงในก็คือสมมติที่ผมบอกเมื่อกี้คุณแฮมเดินขึ้นมาแล้วเหวี่ยง ครับเราไม่ทันได้ตั้งตัวใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าถามอย่างนี้ ถ้าเป็นครูแดน พอเราตั้งตัวได้ครูแฮมเหวี่ยงมา ข้างระยะข้างล่างเห็นไหมครับเราพุ่งไปต่อกันเลยได้เลยเห็นไหมถ้าช้านะครับครูแฮมมาเหวี่ยงมาครับครับครับ เรายัดศอกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็ยังได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกไม้หนึ่งของการ รับ วงในซึ่งเป็นไม้ครูนะครับไม้ครูหมายความว่าเป็นทักษะของการที่คู่ต่อสู้ต่อยหมัดตรงมาก็ได้สมมติหมัดตรงก่อนเราก้าวออกปัดเห็นไหมครับแล้วผลัก สเต็ปแรกใหม่ๆนะครับ ออกวงนอกนี้ก็ได้ วิธีการฝึกสำหรับไปมาน้ำมาก่อนวิธีการฝึกสำหรับ FC ที่เพิ่งเริ่มฝึกใหม่เลยนะครับ อย่าไปอย่างนี้นะครับต่อยมาแล้วเราอย่างนี้เลย มาต้องมาตรงเลยอย่างนี้เลยนะครับหรือว่าอย่างนี้โทษทีต่อยมา ปึ๊บ ให้อย่างนี้เลยยากเพราะว่าบางคนอย่างนี้แฮมต่อยอาจารย์แฮมต่อยมาอยู่อย่างนี้โอ้โหหน้าเราแล้วขาไม่ไปแล้วตัวอยู่งี้อันตรายฉะนั้นวิธีการฝึก step by step คือเริ่มจากง่ายไปหายากขั้นตอนแรกครับพยายามต่อยมาตรงมา เราก้าวออก ก้าวคืออย่างนี้เลยนะครับ ใหม่ๆคือมันจะเฉียงแบบนี้ คือเป็นลักษณะของเฉียงออกข้างเลยอย่างเงี้ย แล้วเราตอบโต้ได้กับ2เฉียงขึ้นไป45องศา อันนี้หมายถึงว่าเราชำนาญแล้วนะครับเราเข้าไปประชิดตัวแล้วเพราะเราจะเล่นไม้ที่จะเข้าไป จับแล้วนะครับลักษณะประมาณนี้เราพุ่งเลยครับ พอเป็นแล้วครูแดนจะให้ใช้หลักของการ เหมือนสลับพันปลาแต่ว่าจะเป็นวงไหนนี่จะเป็นแบบสามกำลังคืออย่างนี้ครับเราบิด เราใช้เรือแทก อันนี้จะแรงมากนะครับและอีกอย่างคือ ถ้าจำได้ที่ครูแดนสอนอุ้งมือเนี่ยเราจะกระแทกไปที่บริเวณไอ้ข้อต่อระหว่างหัวไหล่ และกระทุ้ง โอ้โหเนี่ยถ้ากระทุ้งเป็นเนี้ยเต็มที่เลยนะครับบางคนถามว่าต่อยได้ไหม ศอกได้ไหมได้แต่ว่ามันก็จะเป็นอีกไม้หนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าไม้นี้เราคุยกันเรื่องของไม้ ปักษาแหวกรังฉะนั้นถ้ามันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครูแฮมแบบแรกก่อนนะครับถ้าเป็นหมัดตรงต่อยหมัดตรงคุณสู้ต่อยหมัดตรงมา เราออกข้างหนึ่งอย่างนี้ step แรกสอง เฉียงขึ้นไป สาม เราเข้าท่าหลักเลยต่อยมาปึ๊บพับ ทำไมนะครับปึ๊บพับ นะครับ แบบที่สอง อันนี้จะรับง่ายหน่อยคือในกรณีคู่ต่อสู้ชกหมัด เหวี่ยงเข้ามาหาเรา แบบมวยเขาเหวี่ยงเข้ามา พับเห็นไหมครับเราก้าวเข้าไปสังเกตว่าครูแดนจะไม่อยู่นี้ อันนี้คือเขาพุ่งเข้ามาจะแฮมพุ่งเข้ามา เรารับตรงเนี้ย เรามีหน้าที่แค่รับอย่างเดียวเราไม่ได้รับแล้วลุกไปในตัวแต่ถ้าสังเกตขาขวาของครูแดนต่อยมาใหม่ ปั๊บ เห็นไหมครับวิถีจะแน่นกว่าแล้วก็สามารถที่จะยืมแรงคู่สู้เนี่ย คืนแรงคู่สู้ยืมแรงเขาทำลายแรงตัวเองอันนี้ก็จะเป็นอีกไม้หนึ่งฉะนั้นก็สำหรับไม้มวยนี้นะครับแม่ไม้นี้ก็คือปักษาแหวกรังก็อยากจะให้FC หรือคู่ที่ขอมานะครับไปฝึกการฝึกจริงๆก็ไม้นี้ผมแนะนำให้ป้องกันหมัดเหวี่ยงจะดีกว่าหมัดตรงนะครับหมัดเหวี่ยงเมื่อกี้ยังไงเหวี่ยงมาสมมติเหวี่ยงมาอีกรอบหนึ่ง เหวี่ยงมานี่มันป้องกันง่ายเพราะอะไรครับเขาเหวี่ยงมาเราเห็นแล้วเนี่ยเราแค่มุดหัวแล้วก้มลงไปรับอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้า หมัดตรงได้ไหมได้แต่ว่าต้องเป็นทักษะที่ค่อนข้างสูงต้องอาศัยการเคลื่อนที่การเบนตัวแล้วก็การใช้ท่ามือในการตรงมาครับ อันนี้จะค่อนข้างอันตรายนะครับฉะนั้น หลักพื้นฐานมันคือการก้าวนะครับถ้าสลับพันปลาใช่ไหมครับตอนคุยกันต่อยมาตรงมาเส้นกลางกายเราออกข้างเห็นไหมครับก้าวซ้ายขึ้นถ้าเป็นปักษาแหวกรังเราก้าวขวา อย่างนี้ วิธีการฝึกสลับ SC คุยกันแบบนี้ FC ใหม่ที่เพิ่งมาดูนะครับถ้ารับวงนอกแม่ไม้ก็คือสลับพันปลาพยายามต่อยตรงมา อย่างนี้ก่อนได้เห็นไหมครับถ้าครูป้องกัน เซฟไม่ต้องไปห่วงว่าเราจะต้องไปผลักไม่ต้องไปอะไรประเด็นคืออะไรครับเราออกมาเพื่อความปลอดภัย ใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้บางคนว่ามันไม่ถึงเราครูแดนทำไงโอ้ดึงแล้วเตะก็ได้เห็นไหมใช่ไหมครับในกรณีที่สอง วงในครูแฮมต่อยมาตรงมาเดิมออกปึ๊บ เห็นไหมครับแล้วเราเข้าไป แต่นี่สุดท้ายครับมันจะมี อันนี้สำหรับสำนักของครูแดนหรือว่าสิ่งที่ครูแดนถ่ายทอดอยู่ในสำนักละกันนะครับอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาสอนมาของมวยอื่นหรือสายมวยอื่นก็อันนี้ก็ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะว่าอันนี้ขออนุญาตแนะนำในของครูแดนที่สอนในสำนักคำว่าแหวกคืออะไรครับ ถ้าเรามาศึกษาคำมันอะแหวกรังคือคุณสู้ต่อยหมัดเวียงมาครับ แหวกเข้าไป การแหวกคือผมอยากแนะนำนิดนึงก็คือเราเอาหัวนี่พุ่งเข้าไปหาคู่ต่อสู้ด้วย แหวก ปักษาก็คือนกแหวกรังก็คือเข้าไปในรังฉะนั้นผมมองว่าท่านี้ถ้าเราจะโจมตีหรือเป็นรับคือเราใช้การรับและลุยตัวคือลักษณะนี้ครูแฮมเบี่ยงมาพับเราพุ่งเข้าไปเห็นไหมครับเราเห็นนะพุ่งเข้าไปสืบอย่างนี้ พับสืบเท้าหน้าดูนะครับสืบเท้าหน้าเข้าปั๊ม กับอีก step หนึ่งครูแฮมเบี่ยงมา พับลักษณะประมาณนี้ พับประมาณนี้ได้สองแบบ นะครับได้เสมอแต่ว่ามันก็จะมีในลักษณะของการต่อสู้ก็อยู่ที่สถานการณ์นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าป้องกันหมัดตรงได้ไหมครูแดงก็ใช้ได้นะแต่ว่าถ้าแนะนำก็ถ้าเป็นหมัดตรงอย่างนี้ดีกว่าพยายามตัดหมัดตรงมา เราปัดลงอย่างนี้ดีกว่า ออกนี้ก็ได้หรือออกนอกอย่างนี้จะดีกว่าแต่ถ้าเป็นหมัดเบี่ยงพยายามเบี่ยงมาอันนี้ถ้าใช้ปักษาเวลังจะดีนะครับอันนี้สิ่งที่ครูแดนมองนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ในการป้องกันหมัดนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับ FC ที่ขอเข้ามานะครับสำหรับไม้ ปักษาแหวกรังนะครับสำหรับวันนี้ผมครูแฮมครูแดนนะครับต้องลาไปก่อนแล้วก็ต้องขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับถ้ามีท่าไหนหรืออยากให้เราแนะนำ นะครับก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามานะครับถ้าคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ด้วยนะครับแต่ถ้าบางคนมองว่าเอาไปใช้ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับก็เลื่อนผ่านไปเรายินดีเพราะว่าศิลปะที่เราสอนเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยมือเปล่านะครับมันไม่ใช่ศิลปะแบบมวยบนเวทีหรือชกมวยเพราะว่าอันนั้นเขาจะมีกฎกติกาแล้วก็อุปกรณ์ไม่เหมือนกัน มวยโบราณเราใช้มือครับใช้มือนะครับฉะนั้นการฝึกมันก็มือต่อมือนะครับมันก็จะไปไม่สามารถที่ไปเปรียบเทียบกันได้แต่ว่าบางไม้บางลูกเราสามารถที่จะเอาไปเทียบเคียงและไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์คนที่ประยุกต์ใช้ไม้มวยไทยโบราณได้เก่งก็จะแสดงว่าจะมีอาวุธที่หลากหลายของคู่ต่อสู้ที่สู้ในแบบหน้าเดียวอันนี้ก็จะเป็นฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่าปักษาแหวกรังสำหรับ FC ที่ขอเข้ามาด้วยนะครับก็วันนี้ครูแฮมครูแดนต้องลาไปก่อนขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ